สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มี ควายดีๆนะครับควายโคมแม่ลูกนะลูกเมียด้วย แล้วก็สูงโย่งยาวนะครับให้ลูกดี ก็ จะเลือกสรรควายดีๆนะครับที่จะนำมาเข้าฟาร์มของรองเดี่ยวเพื่อที่จะ เอามาเปิดแบ่งปัน โคมนี้จะเปิดแบ่งปันนะครับ ฟังราคาแล้วจะตกใจนะเพราะว่าราคานี้ ควรซื้อเก็บไปเลี้ยงมากๆนะ สายเลี้ยงนะครับถ้าเลี้ยงเอาชุดนี้ไปเลี้ยงนี่ น่าจะ ควายน่าจะสูงถึง150ได้นะครับลูกเขานะ เอาไปผสมพ่อพันธุ์ดีๆตัวดีๆ อันนี้ขนาดลูกเป็นลูกตัวแรกนะท่านผู้ชมเอาไปดูรายละเอียดกันครับ เป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับ เรียกว่าได้มาแบบว่าไม่ได้แพงก็จะเอามาปล่อย แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องแบบไม่แพงนะครับเอาไปดู ลูกก่อนแล้วกันนะครับ ลูกเป็นลูกตัวเมีย สูงโย่งยาว ครับ อย่างสูง อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆแต่สูงมากนะครับสูงมาก ยังไม่ถึง3 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าเองนะครับ นี่ครับ แต่ความสูงนี่ไปครึ่งแม่แล้วนะครับ เป็นลูกตัวเมียครับ นี่ครับ เป็นลูกตัวเมีย อ่ะนี่ครับอู้โยง เอาขามาเกิด นะครับเอาขามาเกิด ที่ไปที่มาของลูกก็ขนาดเป็น ลูกบ้านๆนะครับนี่เป็นลูกบ้านๆนะ เป็นพ่อพันธุ์ที่ เป็น ไม่ได้มีพันธุกรรมอะไรเยอะมากมายแต่ว่า ขนาดนี้นะครับการส่งลูกเป็นลูกตัวแรกครับ เป็นลูกตัวแรกเป็นลูกตัวเมีย สวยเชื่อง รับประกันความเชื่อง 1,000,000% นะลูกจับได้จูงได้จับได้เล่นได้นะครับนี่เป็นลูกเขา ลูกตัวเมียนะครับประกันตำหนิ ความสูงมันวัดยังไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมมันยังไม่ถึง120นะ น่าจะ เมตรกว่าเท่าไหร่ก็ไม่ได้วัดนะ แต่ว่าสูงมากอยู่นะนี่เทียบกับแม่ เทียบกับความสูงของแม่เอานะครับอันนี้เป็นลูกครับ นี่ลูกสาวเชื่องจับได้นะ เล่นด้วยสบายนะเชื่องจริงๆแล้วประกันความเชื่องทั้งแม่ทั้งลูก อ่ะโอเคครับข้อมูลลูก ไปดูแม่ อันนี้แม่ครับโย่งยาวลอย สไตล์สายดาว CP เป็นควายลูกแรกนะครับเป็นควายลูกแรกไงเขายังไม่เยอะนะเป็นควายลูกแรก สูง144บวกลบ144บวกลบเพราะฉะนั้นถ้าผสมพ่อพันธุ์ดีๆก็คือลูก150แน่ละ44 45แล้วนะครับ อันนี้ตีไว้ต่ำเฉยๆนะครับ ไปวัดจริงๆจะเลยครับ ท่านผู้ชมโยงๆยาวๆนี่แม่เขา ลูกแรกครับลูกแรกถ้าในท้องก็จะเป็นลูกตัวที่สองตอนนี้ก็รอเป็นสัตว์รอบแรก ก็ให้ผ่านก่อนนะครับเวลาจะเอาไปผสม ให้รอบที่สองแล้วเราค่อยผสมครับ นี่ครับ โย่งยาว อายุก็ลูกแรกนะครับท่านผู้ชมก็ลองคำนวณดูเอาก็3 ปีกว่าๆนะครับ ยังสดอยู่ หางยาว นี่ครับหางยาวลากพื้นครับไม่มีดอก ประกันตำหนิประกันเชื่อง 1,000,000% จับได้ นี่นะครับแม่ลูก ให้ดูอย่างชัดเจนเลย ครับ เอาออกมาตัวเดียวนะครับตัวอื่นอยู่คอกเขาก็เลยไปหาเพื่อนนะ เอาฟังราคาเปิดรวมส่งนะครับเป็นราคารวมส่งเลย 40,000 กับ 5,000 บาท ควายสูง144บวก144บวกลบไว้ 40,000 กับ 5,000 บาทรวมส่งครับเป็นรวมส่งเลยนะ นี่ ถ้าสมัยก่อนน่าจะหาซื้อไม่ได้นะครับในราคานี้ ที่สำคัญคือลูก เขาสวยมาก สวยมากเชื่องมาก นี่ครับ เนื้อหนังดีสีออกมาโอ้อย่างดีเลยครับ อันนี้ขนาดเป็นบ้านๆนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเอาไปผสมพ่อพันธุ์ดีๆลองคิดดูว่าเขาจะส่งลูกได้ขนาดไหนนะครับ ลองเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็น160ได้นะเพราะว่าเขาส่งลูกสวยมากสูงมาก นี่ครับ อ้าวใครสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองได้นะครับ 45,000 รวมส่งทั่วไทย ถ้ามารับเอง 35,000 ท่านผู้ชม ถ้าเอารถมารับเองหรือว่ายังไงก็ได้ท่านผู้ชมมารับเองอ่ะ ลดไปเลย 10,000 ลดไปหมื่นถ้วนๆนะครับ 10,000 นี่ก็คือรวมส่งที่ไกลที่สุดคิดไว้ในราคาที่ไกลที่สุดแล้วนะครับ นะ มารับเอง35,000 ถ้ารวมส่ง 45,000 ครับเป็นราคา ต่อรองได้นะนิดหน่อยโทรมาสอบถามต่อรองเอานะครับเชื่อง เชื่องจริงๆประกันเชื่องประกันตำหนิประกันความสูงครับ ประกันความสูงด้วย 144บวกลบไม่ขาดแน่นอนครับ บวกลบไป1เซนประกันได้เลยนะครับ เยอะกว่านั้นแหละนะครับเยอะกว่าแหละนะลองเดี๋ยววัดพยายามจะลดลงมาเซนถึง2เซนนะครับ เผลอๆก็145บวกนะวัดดีๆเพราะว่าลองเดี๋ยวจะเวลาเอาควายมาเปิด ราคาก็จะลดลงจากเซนหรือ2เซนนะครับคือลบลงแต่จริงๆมันสูงกว่า ครับ เอาโอเคครับมีอยู่แค่โคมเดียวนำเข้ามาเลือกคัดสรรมาอย่างดีนะครับ ลูกสวยตัวเมียนะครับลูกแรก แม่ก็ยังสดๆเชื่องนะครับหางยาวลากดินเลยนะครับ เชื่องนะครับนี่เดี๋ยวเข้าไปจับถ่ายคนเดียวนะ จับได้นะครับจับได้อ่ะท่านผู้ชมนี่ครับนี่ ลองเดี๋ยวจับให้ดูเลยครับจับให้ดูเลยนะครับเอาไปดูลูกก็ได้นะครับ กล้องอาจจะสายหน่อยนะ ไปดูลูกเขา ว่าจับได้ไหมนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวก็เดินมานะใครก็จับได้นะครับ ถ่ายคนเดียวก็เลยเห็นไม่หมดนะเนี่ยมาออกมาดมกล้องแล้วเนี่ยครับอ่ะ นี่ครับอ่ะโอเค ท่านผู้ชม อ้าวทวนอีกรอบ โคมแม่ลูกแม่สูง144บวกลบพร้อมลูกสาว อายุ2เดือนกว่าครับเปิดไว้ 45,000 รวมส่งมารับเอง 35,000 ครับผม โอเคครับมีอยู่โคมเดียวครับวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ